สวัสดีครับ ผมกิตยนัทเหล่าเลิศรัตนานะครับ เป็น Technical Support Engineer ของบริษัท Prominent Fluid Control ประเทศไทยนะครับ วันนี้มาพร้อมกับช่างจุ๊กนะครับ
สวัสดีครับ ผมหมังสนยินนุ้ย อ่าแผนก Internal Service นะครับผม
ต่อมานะครับจะเป็นการ Preventive Maintenance หรือการบำรุงดูแลรักษาแบบรายเดือนนะครับ ทุกๆสามเดือน ซึ่งในทุกๆสามเดือนเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ลูกค้าทำการตรวจเช็ค gasket หรือว่าเป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างตัวตัว connector หรือ connection ในทุกๆจุดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ gasket นะครับ ที่วาล์วด้านดูดด้านจ่าย หรือเป็นวาล์ว injection valve ซึ่งเป็นวาล์วสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ตัวสารเคมีจะเข้าไปในระบบของลูกค้า ซึ่งเราจะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนชุด gasket เนี่ยเป็นประจำเลยในทุกๆหกเดือนนะครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมในถังเคมีนะครับ ก็จะมีฟุตวาลอยู่ในถัง อันนี้แนะนำให้เช็คทุกๆสามเดือนเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีอาการโฟเริ่มน้อยหรือว่าดูดไม่ค่อยขึ้นนะครับ ให้ไล่จากตัวก้นถังเคมีนะครับ ดูว่าตัวฟุตวาลยังปกติอยู่ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเจออาการ leak หรือว่าน้ำไหลย้อนกลับ ก็แสดงว่าเริ่มสึกแล้วนะครับ แนะนำเปลี่ยนนะครับผม
อ่าถัดมานะครับเอ่อในหัวข้อที่สองก็คือจะเป็นการทำความสะอาดลายหรือว่าระบบการทำงาน ทีนี้เราแนะนำลูกค้าว่าในทุกๆสามเดือนอ่ะอาจจะให้ลูกค้าแบบหยุดการใช้งานชั่วคราว แล้วก็เป็นการ flushing ทำความสะอาดลายคล้ายๆกับเอ่อในการดูแลรักษารายสัปดาห์นะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบดูแลรักษาแบบเอ่อใหญ่หน่อยก็คือทำความสะอาดเลยทั้งลาย ก็คือ feed น้ำเข้าไปในลายระบบนะครับ เพื่อทำความสะอาดตั้งแต่ด้านล่างเลยก็คือด้านเอ่อวาล์วด้านดูดนะครับ หัว liquid end วาล์วด้านจ่าย แล้วก็ให้มันน้ำเนี่ยวนอยู่ในระบบนะครับ เพื่อทำความสะอาดเพื่อที่จะบำรุงดูแลรักษาตัววาล์วนะครับ ทั้งสองด้านเลยด้านดูดและด้านจ่ายถัดมานะครับจะเป็นวิธีการบำรุงดูแลรักษารายปีนะครับ หรือว่าทุกๆหนึ่งปี ซึ่งในทุกๆหนึ่งปีเนี่ยทางเราก็จะแนะนำให้ลูกค้านะครับทำการเปลี่ยนชุด Liquid End นะครับ ก็จะในส่วนของชุด Liquid End ก็จะมีประกอบด้วยเอ่อ diaphragm วาล์วด้านดูดนะครับ แล้วก็วาล์วด้านจ่ายนะครับ จะเป็นส่วนของพวก connector kit ต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยใช้งานมันบ่อยไหมก็คือตัวเนี่ยครับปรับ stroke นะครับ หรือว่าทางเราเรียกว่าตัว เอ่อ stroke adjustment นะครับหรือว่าตัวหมุนนะครับที่ใช้ในการปรับช่วงชักของตัว diaphragm นะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยถ้าสมมติปรับบ่อยมีการปรับ บ่อยๆครั้งเนี่ยตัว เกลียวอาจจะมีการสึกหรือชำรุดได้ก็จะแนะนำให้เปลี่ยนแต่ถ้าลูกค้าเนี่ย fix ไว้ คงที่มันไว้นะครับไม่ค่อยได้เปลี่ยนเยอะก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับอ่ะซึ่งต่อไปก็จะเป็นวิธีการในการ เอ่อเปลี่ยนว่ามีเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ
ครับผมลำดับแรกก็จะเปลี่ยนตัว suction valve ด้านดูดนะครับ แล้วก็ discharge ด้านจ่ายนะครับบนกับล่างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของวาล์วนะครับ แต่อันนี้ผมใช้เป็นตัวประแจเลื่อนนะครับ ถอดหมุนไปทางซ้ายนะครับ บนล่างนะครับสองตัวเลย อันนี้คือเปลี่ยนรายปีแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับผม แล้วก็จะมีชุด gasket ที่มากับตัววาล์วด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ ส่วนต่อมาก็การเปลี่ยน diaphragm นะครับผม ก็ใช้เป็น เจ แอล นะครับ ขันน็อตสี่ตัวนะครับ ครับก็จะเจอกับแผ่น diaphragm นะครับ เราก็จะเห็น สภาพตัวนี้เริ่มบวมแล้วนะครับ ก็คือตัวแผ่นเทฟลอนที่ติดอยู่กับแผ่นยาง อี พี ดี เอ็ม ของแผ่นนะครับ แยกออกจากกัน อันนี้คือต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นตัว diaphragm ที่แบบสมบูรณ์แบบนะครับก็คือจะไม่มีรอยฉีกขาดหรือบวมอะไรนะครับ ให้เทียบกันเห็นเห็นให้เห็นชัดๆเลยว่า ไดอะแฟรมสองอันนี้มันแตกต่างกันยังไงซึ่งมันจะเป็นมีผลหลักๆเลยของการความแม่นยำในการสูบจ่ายสารเคมีนะครับมีผลโดยตรงเลยในชุดในส่วนนี้
ครับ ครับก็มีผลกับแรงอัดนะครับถ้า diaphragm บวมในแรงอัด หรือว่าในระบบที่ pressure สูงมันจะทำ pressure ไม่ได้นะครับ สู้กับแรงต้านในระบบไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็แนะนำต้องเปลี่ยนทุกปีนะครับผม ครับ ต่อมาก็จะเป็น ขั้นตอนการเปลี่ยนแผ่น diaphragm นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หลักๆก็ สองชุดด้วยกันนะครับ ก็คือชุดประแจ L แต่เราจะใช้ประแจ L เบอร์สี่นะครับ ที่ถอดหัว Liquid End ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ ถอดออกมาก่อนนะครับ ก็จะเจอแผ่น diaphragm ทีนี้อุปกรณ์อันที่สองก็คือ จะเป็นตัวปักตายนะครับ ประแจปักตายเบอร์แปดนะครับ เพื่อมาล็อกตัวก้านชักนะครับ ก้านชักภายในนะครับ มันจะมีร่องที่สำหรับ ใส่ ตัวประแจเบอร์แปดนะครับ เพื่อล็อกแกนไม่ให้ขยับ
อันนี้เห็นกันชัดๆเลย
ครับ ต่อมาก็จะเป็นการถอดเลยนะครับผม ก็สวมตัวหัว liquid end เข้าไปเบาๆนะครับ ไม่ต้องให้สุดนะครับผม แล้วก็หมุนหาร่องให้ตรงพร้อมที่จะใส่ตัว ปากตายลงไปนะครับผมอ่าพอล็อกตัวปากตายได้แล้วนะครับ จับตัวหัว liquid end นะครับ มือหนึ่งจับตัวประแจนะครับมือหนึ่งจับ liquid end แล้วก็บิด มาทางซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ อ่าตัวแผ่นไดอะแฟรมก็ออกมาแล้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ไดอะแฟรมที่บวมนะครับผม สังเกตนะครับตัวแผ่นเทฟลอนที่ทำหน้าที่ กันสารเคมีนะครับแยกออกจากตัวแผ่นดำนะครับ ที่เป็น อี พี ดี เอ็ม นะครับ นี่เป็นรอยฉีกขาดด้วยนะครับผม ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับอันนี้ ครับต่อมาก็จะเป็นการเปลี่ยนไดอะแฟรมนะครับไดอะแฟรมฝั่งซ้ายมือเป็นไดอะแฟรมที่ชำรุดบวมแล้วก็ฉีกขาดแล้วนะครับ ส่วนไดอะแฟรมที่จะเปลี่ยนใหม่ก็ตัวนี้นะครับสภาพยังใหม่อยู่นะครับผม ทีนี้ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับตัว แกนเนี่ยเราล็อกไว้ด้วยประแจเบอร์แปดค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แผ่น backplate นะครับประกบเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันเข้ากับตัวเกลียวของก้านชักนะครับปกติ ครับให้รูของตัว ไดอะแฟรมกับรู backplate ตรงกันนะครับผม ตอนที่ขันให้แน่นระดับหนึ่งแล้วก็สังเกตให้รูตรงกัน แล้วก็นำหัว liquid end นะครับมาสวมเข้าไปที่รู นี้นะครับ แต่ไม่ต้องล็อกให้ติดกับตัวห้องเกียร์นะครับ ใส่หลวมๆแล้วก็มือหนึ่งจับตัว ประแจที่ล็อกตัวก้านชักเอาไว้แล้วก็อีกมือหนึ่งนะครับ จับหัวแล้วก็หมุนเข้าไปทางขวานะครับ หมุนนะครับ พอตึงมือก็ได้นะครับผมอันนี้คือใส่ได้แล้วนะครับ เมื่อไดอะแฟรมอยู่กับที่แล้วก็ นะครับสังเกตว่า ตัวรู ครับในกรณีที่รูไม่อยู่ตรงด้านล่างนะครับ หรือว่าเอียงอยู่นิดนึงก็กลับมาให้เหมือนเดิมนะครับผม โดยการ สวมเข้าไปนะครับสวมตัวหัว liquid end เข้าไป แล้วก็ปรับตัว มือปรับ stroke นะครับ มาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมุนไปทางขวามือ นะครับ ก้านก็จะคลายออกนะครับ ทีเนี้ย เราก็หมุน ให้ตัวนี้ลงข้างล่างนะครับ ตอนนี้มันอยู่ด้านด้านข้างอยู่ก็หมุนกลับมาทางซ้ายมือนะครับ ให้มันอยู่ด้านล่างครับอันนี้ก็ตรงแล้วนะครับ พอตรงแล้วเราก็หมุนปกติได้เลยนะครับขันล็อกให้แน่น ด้วยประแจ L เบอร์สี่นะครับล็อกให้แน่นได้เลย ครับต่อมาก็จะเป็นการเปลี่ยนวาล์วด้าน suction ก็คือด้านดูดนะครับแล้วก็ด้าน discharge ด้านชาร์จ ก็คือตัววาล์วนะครับ เหมือนกันนะครับสภาพแล้วก็รูปร่างหน้าตาเหมือนกันทั้งสองเลยนะครับ การกำหนดให้เป็นด้านดูดหรือด้านจ่ายนะครับ ก็จะมีตัวลูกศรนะครับ ที่อยู่ที่ตัววาล์วนะครับ จะเป็นตัวกำหนดทิศทาง ถ้าใส่ลูกศรชี้เข้าก็เป็นด้านดูดนะครับ ถ้าวางให้ลูกศรชี้ออกก็เป็นด้านจ่ายนะครับผม ครับอันนี้ขอใส่ตัวกาสเกตลงไปก่อนนะครับผม แล้วก็ตัวด้านบนนะครับกำหนดให้ลูกศรชี้ขึ้นนะครับเป็น discharge valve แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับ เป็นด้าน suction ก็ลูกศรชี้ขึ้นนะครับหมายถึงว่าดูดขึ้นมาแล้วก็เข้าหัวปั๊มนะครับ ก็ขันเข้าไปพอกำหนดทิศทางลูกศรเสร็จ ก็ล็อกให้แน่นนะครับ ครับผม
ซึ่งจะเสริมอีกนิดนึงนะครับ ซึ่ง ทางตัว connection นะครับ หรือว่าตัวเกลียวเนี่ยของบริษัทเราเนี่ยก็คือจะทำมา พอดีและเท่ากันนะครับ ซึ่งซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้ เทป พันท่อเนาะเทปพันเกลียว
มันเกี่ยวที่มัน
เทปพันเกลียวแปะซ้ำนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวเกลียวเนี่ย เกิดความเสียหายหรือชำรุดได้นะครับ ครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นวิธีการบำรุงดูแลรักษาปั๊มนะครับ ในระยะเวลารายวันรายสัปดาห์รายเดือน แล้วก็ รายปีนะครับ เพื่อทำให้ สินค้าหรือว่า product ที่เป็นปั๊มของลูกค้านะครับ มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการ save รักษาเงินในกระเป๋าของลูกค้านะครับ โดยไม่ต้องเป็นต้อง ซื้อปั๊มใหม่ๆตลอดเวลานะครับ วันนี้เราก็จะขอขอบคุณ คุณหมังโสดดีนุ้ยนะครับ หรือช่างจูของเรานะครับ ที่มาให้ความรู้วิธีการในการบำรุงรักษาและดูแลปั๊มนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ